สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมก็มาหาน้องจุ๊บจิ๊บครับ ก็คือเอาของฝากที่ว่าท่านผู้ชมเพิ่นฝากมาให้ครับ แล้วก็ได้ให้น้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาเจอคุณแม่ คุณแม่เบิ่มครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ คุณแม่สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ คุณแม่ก็ขายข้าวโพดเนาะ
จ้า
ครับ อันนี้ขายหมดแล้วบ่แม่
เบิดแล้วจ้ะ
ขายข้าวโพดต้ม
จ้ะ
อ๋อ คุณแม่ขายซุมื้อบ่ครับข้าวโพด
ขายซุมื้อจ้ะ
ผมคือบ่ค่อยเห็น
ขายไปทางพุ้นจ้ะ บ่ได้มาทางนี้
ครับ ครับ
เมื่อวานนี่ลูกชายมาขาย
อ๋อ ลูกชายมาขาย เพิ่นเอาฟักดิบมาขายเด้อล่ะแม่มื้อวาน
จ้ะ ฟักดิบก็มี ฟักสุกก็มี
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ บ้านแม่ที่ว่ามีโรงสีอยู่ตรงตรงไอ้
จ้ะ
แล้วก็ลูกสาวที่ว่ามีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนั้นบ่ อ๋อ ครับ ครับ ขายดีบ่แม่ช่วงนี้
ก็พอได้ขายอยู่จ้ะ ขายดีอยู่
ไอ้ปลูก
เขาเจ้าก็ซื้อนำดีอยู่
แม่ปลูกเองแม่นบ่ครับ
ปลูกเองจ้ะ
ครับ ครับ ขยันแฮงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ <laughs> แม่ ไอ้เห็นแม่นุชบอกว่าแม่ฝัน
จ้ะ
ฝันดีบ่แม่
ก็ฝันคือยายแก่ให้ฟังนั่นล่ะ
โอ้ ครับ ครับ ก็คือแม่นี่มักเสี่ยงโชคคือกันแม่นบ่ครับ
จ้ะ มักเสี่ยงโชคคือกัน
แล้วไอ้
ยายคิดว่า ยายว่า 40 50 กับ 45 นี่ล่ะ
โอ้ เดี๋ยวแม่ลองเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่าฝันว่าจั่งใด ครับ ครับ
ยายฝันว่ายายหลงทาง บัดนี้ก็ ครับ กลับมาก็ขี่รถมา มาลงแล้วมาเก็บเอาเห็ดเผาะ
ครับ
นำทาง
ครับ
บัดนี้เก็บเห็ดมาแล้วก็มาหาลูกสาว ลูกสาวก็พาไปไสดอก ว่าสิกลับมาบ้าน บัดนี้ก็ลูกสาวก็เลยมา ถืกกันเขาตี ยายก็สูน ยายก็เลยตีคืน
ครับ ครับ
ตีคืนกัน ผู้ชายตัวนั้นก็สลบคือกัน
โอ้
ยายก็เลยคิดว่า ศูนย์ มันสิมีศูนย์ มีสี่ มีห้านี่ล่ะ
อ๋อ ก็คือมีศูนย์ มีสี่ มีห้า ถ้าตัดก็เป็น 40 50
จ้ะ
45
จ้ะ
อ๋อ มีศูนย์ มีสี่ มีห้าเนาะ จ้ะ ที่แม่ตีให้ไปเนาะ ครับ รอบนี้ก็คือแม่ฝัน ฝันว่าเจ้าของนี่ไปหม่องใดก็บ่รู้
จ้ะ
แล้วก็
หลงทาง
หลงทางเนาะ
ก็เลยให้เพิ่นไปฮับ
ครับ ก็คือให้ลูกสาวไปฮับ
จ้ะ
ครับ พอลูกสาวไปฮับก็
มาก็มาเก็บเห็ดนำทางเห็ดเผาะ
ครับ ครับ ครับ
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่มาทำร้าย
จ้ะ
ลูกสาวเนาะแม่ก็เลยสูน
จ้ะ สูน
สูนแฮง
ตีเลย
ก็คือซอยลูกสาว
จ้ะ ซอยลูกสาว
ตีเขา
จ้ะ
แม่ แล้วอายุลูกสาวเท่าใดครับ
สี่ เกิด อัน พ.ศ. 23 บ่
2523
จ้ะ 23
กะ 40 เท่าใด 43 บ่แม่
3 44
44บ่
แม่นบ่แม่จุบจิบ
43
สี่อีนางศูนย์พศ23
2523
พศ23 มัน43 ปีบ่ฮะ
43 อย่าง 44
จ้ะ
ครับครับเพราะว่าแม่ฝันเห็นลูกสาวเนาะมันก็สิเกี่ยวกับลูกสาวอยู่ดอกครับ
จ้ะ
แม่แล้วไอ้ลูกสาวเอารถคันใดไปหับ
รถแดงจ้ะ
คันนี้บ่ อ๋อคันนี้เนาะไหนผมเบิ่งทะเบียนกันทะเบียนยังแม่นี่อ๋อทะเบียนคันนี้บ่ที่แม่ซ่อนลูกสาวมา
จ้ะ
3082 3082
จ้ะ
มันก็สิเกี่ยวกันเบิดล่ะเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
กันแล้วแต่ท่านผู้ชมเพิ่น
ก็แล้วแต่
ครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเพิ่นสิพิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้ะ
สำหรับแนวทางความฝันของคุณแม่เบิ่มครับท่านผู้ชมครับ มันก็เนื้อหาความฝันโดยรวมมันก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมบางท่านเพิ่นก็สิถามว่าทะเบียนรถที่ขี่ทะเบียนหยังอีกเนาะแม่เนาะครับแต่ตัวเลขที่แม่ตีให้ก็คือ 045 มี 0 มี 4 มี 5 แม่บอกครับ ถ้าตัดก็เป็น 40 50 แล้วก็ 45
จ้ะ
ครับ ไอ้แม่ฝันได้จักมือแล้วครับ
ฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
อ๋อเพิ่งฝัน
จ้ะ
ไอ้ในงวดนี้แม่ฝันฝันเดียวนี่บ่ครับ
จ้ะ
โอ้
กำลังฝัน
ครับครับแล้วไอ้งวดหลายๆงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดแม่ปีนี้ มีโชคมีลาภบ่
ก็บ่มีมันมีแต่ไก่เคียงจ้ะ
อ๋อก็คือ
จ้ะ
ใกล้เคียงแต้มสองแต้มจังซี่บ่
จ้ะ
อ๋อ
มันซื้อ16มันก็ออก17จังซี่มันซื้อบ่ถึง
<laughs> เอารอบนี้เขาบ่เพิ่มแต้มอีกแต้มหนึงบ่แม่ถ้าซื้อจังซี่
ก็ยัง
45อาจจะเป็น46จังซี่บ่045อาจจะเป็น046นี่ซิครับครับ
ก็ พิจารณาเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อน
ครับครับก็เว้าตามฝันเนาะแม่เนาะ
จ้ะเว้าตามความฝัน
ครับ แต่แม่เบิ่มบอกว่าเลขของเจ้าของนี่เวลาซื้อนี่มันสิถ้าขึ้นก็ขึ้นแต้มหนึงถ้าลงก็ลงแต้มหนึงจังซี่บ่ครับแม่
จ้ะ
ครับครับแต่ไอ้ลูกชายแม่ที่ว่าเพิ่นมาขายข้าวโพดมื้อวานเนาะเพิ่นเว้าสู่ผมฟังว่าเพิ่นถูกเลขดูได้แม่
จ้ะ
หรือว่าเพิ่นมักเลขคือแม่นี่บ่
ก็เพิ่นก็มักคือกัน
ครับ เพิ่นว่าไอ้ถ้างวดนี้เพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันใกล้ๆเลขออกให้ผมไปหาเด้อเพิ่นว่า ครับ เพราะว่าเพิ่นซื้อทุกงวดเพิ่นถูกดูเพิ่นว่า ครับครับแล้วนอกเหนือจากความฝันแล้วแม่มีเลขในใจบ่สำหรับงวดนี้แม่
เลขในใจบ่มีเลยจ้ะ
โอ้
ได้แค่นี้กำลังฝัน
ครับครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขความฝันของคุณแม่เบิ้มครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมครับ ที่มาเจอคุณแม่ครับ แล้วก็คุณแม่ก็ได้แบ่งปันแนวทางความฝันมาเว้าสู่ฟังครับ เพื่อมักตัวเลขที่คุณแม่ให้ครับ ก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับ เพราะว่าความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะแม่เนาะ จ้ะ ครับ แม่ก็มักเบิ่งช่องเขยอีสานใต้แม่นบ่
เบิ่งอยู่จ้ะ
อ๋อ
หมู่บ้านก็เห็นเพิ่นอยู่
อ๋อ เห็นผู้ใด
นั่นละ แม่กับลูกเพิ่นนั่นละ
อ๋อ เห็นน้องจุ๊บจิ๊บ
จ้ะ
ครับ งวดที่ผ่านมาเลขน้องจุ๊บจิ๊บเข้าสามตัวพุ่นเด้แม่ ครับ ครับ งวดนี้
เพิ่นฝันคิวเนาะ
ครับ ไอ้น้องจุ๊บจิ๊บก็เว้าคลิปให้ผมครั้งแรกคือกัน ครับ ในงวดที่ผ่านมา จ้ะ ครับ ไอ้งวดนี้น้องจุ๊บจิ๊บเพิ่นฝันได้เลข 24 ตัว
24 บ่เพิ่นได้
ครับ ครับ 24 ที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปซ่อนอีฮวกแล้วก็ไปเห็นเลขอยู่ในหม้อ
เพิ่นฝันคิวคักเนาะ
ครับ เบอร์หม้อ ก็ลองไปนำพิจารณาเบิ่ง
จ้ะ
ครับ ส่วนเลขไอ้ที่เพิ่นให้ต่องวดนะ ที่เพิ่นมักนะ จ้ะ ไอ้ 786 เนาะแม่เนาะ เลขของจุ๊บจิ๊บ ครับ
สองใบแล้วเพิ่นซื้อ
ครับ เพิ่นซื้อไว้แล้ว
เพิ่นสิเอาเงินล้านแม่ให้ได้อยู่นะ
<laughs> ครับ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ จ้ะ ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขของคุณแม่เบิ้มครับ แนวทางความฝันครับ ก็คุณแม่ให้มา 045 แล้วก็ถ้าตัดก็เป็น 04 หรือว่า 40 หรือว่า 05 หรือว่า 50 ครับ แล้วก็ 45 หรือว่า 54 ครับ แล้วก็ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ครับ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็คือ 3082 ครับ ที่คุณแม่ฝันว่าตัวเองได้ขี่ครับ แล้วก็มีอายุของลูกสาวที่คุณแม่ฝันเห็นลูกสาวเนาะครับ ก็ลูกสาวเกิด พ.ศ. 2523 อายุก็ 43 ปีเนาะแม่เนาะ ครับ 42 ย่าง 43 นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ขอบคุณคุณแม่เบิ้มมากๆ ครับ แม่ ครับ ที่มาพูดมาแบ่งปันแนวทางให้ฟังครับ